สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Let's Eat and Travel Channel นะครับ วันนี้จะพาไปอร่อยกันที่ร้านโคเอ็นนะครับ สาขาตึกวานิชวิลเลจอารีนะครับ อาคารเนี่ยอยู่ฝั่งตรงข้ามกับซอยราชครูหรือพหลโยธินซอยห้านะครับ ร้านตั้งอยู่ชั้นใต้ดินนะครับ ลงบันไดเลื่อนมาแล้วเลี้ยวขวานะครับ เดินมาจนสุดทางก็จะเจอร้านโคเอ็นอยู่นะครับ อันนี้จะเป็นปิ้งย่างแล้วก็ซูชิบาร์ด้วยนะครับ อันนี้ผมสั่งเป็นชุด หกร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ นี่เป็นเมนูเนื้อโอ่งนะครับ ซึ่งเนื้อหมักโอ่งเนี่ยอร่อยมากๆ แล้วก็มีจะมีแซลมอนนะครับ พวกซูชิ แล้วก็ซาซิมิทูน่าอะไรอย่างนี้มาด้วยนะครับ ในราคา หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท บวกๆนะครับ แล้วก็มีโปรพวกบัตรเครดิตต่างๆ สามารถใช้เป็นส่วนลดได้นะครับ อันนี้ให้ดูนะครับ เนื้ออบโอ่งเนี่ย โอ้โห อร่อยมากๆนะครับ ส่วนทูน่าเนี่ยสดเลยนะครับ ไม่มีกลิ่นคาวแล้วไม่มีเป็นเมือกๆเลยนะครับ ไม่มีเลือดติดด้วยนะครับ ว่าทำมาได้อย่างดีเลยนะครับ อันนี้เป็นเนื้อวากิวภูเขาไฟนะครับ ซึ่งจะมีในราคาที่ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทขึ้นไปนะครับ เวลาจิ้มเนี่ยก็คือจิ้มกับไข่ดองนะครับ เป็นน้ำจิ้มอยู่ด้านบนนะครับ ตัวเนื้อวากิวนะครับ มันแทรกกำลังดีนะครับ นุ่มมากๆนะครับ เวลาย่างนะครับ ไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มก็อร่อยนะครับ อันนี้คือเนื้อหมักโอ่งนะครับ เนื้อหมักโอ่งนี่ก็ความหนากำลังพอดีนะครับ จะเป็นเนื้อส่วนซี่โครงนะครับ ย่างมาสุกแล้วก็อร่อยมากๆ นี่ยำทูน่าแบบไทยนะครับ รสชาติจัดจ้านอยู่นะครับ แต่จะเค็มนำไปนิดนึงนะครับ อ่า ถ้าเกิดใครไม่ชอบเค็มนะอาจจะไม่ค่อยชอบเมนูนี้เท่าไหร่นะครับ ส่วนอันนี้เป็นพวกหมูสไลด์แล้วก็เนื้อสไลด์ต่างๆนะครับ ซึ่งเขาก็สไลด์มาบางๆแบบสไตล์ยากินิคุนะครับ จะไม่ได้หนาเหมือนกับพวกเนื้อย่างเกาหลีหรือว่าหมูย่างเกาหลีนะครับ เพราะว่านี่เป็นสไตล์แบบญี่ปุ่นจะบางๆนะครับ ซึ่งเวลาเราไปว่าไปย่างเนี่ยสักห้าวิสิบวิก็สุกแล้วนะครับ และที่เนี่ยใช้เป็นเตาถ่านด้วยนะครับ ซึ่งความร้อนเนี่ยดีมากๆนะครับ จะดีกว่าเตาไฟฟ้า เพราะถ้าเตาไฟฟ้าเนี่ยเวลาปิ้งย่างเนี่ยมันจะความร้อนมันจะไม่ทั่วถึงเหมือนกับเตาถ่านแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดถ่านมันอ่อนอะไรเราก็สามารถแจ้งพนักงานเปลี่ยนตะแกรงแล้วก็ปรับความร้อนไฟได้นะครับ อันนี้พวกซูชิต่างๆที่สั่งมาก็จะมีโรวากิวนะครับ ไข่หวานนะครับ ซูชิแซลมอนนะครับ แล้วก็โรไข่กุ้ง ซึ่งโรไข่กุ้งเนี่ยไข่กุ้งไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะครับ อันนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ว่ารสชาติก็โอเคอยู่นะครับ โรเนื้อวากิวนี่รสชาติดีเลยนะครับ ไข่หวานเนี่ยผมชอบนะ ที่นี่รสชาติจะไม่หวานเกินไป แล้วก็มีรสหอมของน้ำซุปดาชิเนี่ยนะครับ บางๆอยู่นะครับ นี่เป็นชีสบอลนะครับ สั่งมาทานเล่นๆเป็นพวกของทานเล่นต่างๆนะครับ จิ้มกับมายองเนสชีสอร่อยดีนะครับ ทาโกยากิก็กรอบนอกนุ่มในนะครับ รสชาติมาตรฐานทั่วไปนะครับ ตัวน้ำซอสเนี่ยรสชาติพอดีนะครับ ไม่เค็มแล้วก็ไม่ออกเปรี้ยวๆนะครับ อันนี้เป็นเกี๊ยวซ่าแบบทอดกรอบนะครับ ข้างในไส้เกี๊ยวเนี่ยนะครับ หนาแน่นนะครับ อร่อยอยู่นะครับ ตัวน้ำจิ้มอันนี้ผมไม่ได้จิ้มนะ เพราะว่าผมว่าตัวรสชาติของเกี๊ยวซ่ามันดีอยู่แล้วนะครับ อันนี้เป็นไก่คาราเกะนะครับ ราดด้วยชีสนะครับ ซึ่งอันนี้ก็รสชาติดีนะครับ แต่ว่าอาจจะชิ้นใหญ่ไปหน่อยนะครับ ส่วนอันนี้เมนูนะครับ เป็นแซลมอนแล้วก็ทูน่าซาซิมินะครับ ซึ่งตัวทูน่าเนี่ยทำออกมาได้ดีเลยนะครับ ก็คือไม่มีกลิ่นคาวเลยนะครับ แล้วก็ไม่มีเลือดอะไรติดมานะครับ ทานได้อร่อยมากๆนะครับ ตัวแซลมอนเนี่ยครับ ก็อร่อยนะครับ นุ่มนะครับ แล้วก็มีไขมันแทรกเนี่ยกำลังดีไม่เยอะเกินไป ส่วนตัวซาบะดองเนี่ยทำออกมาได้ดีเลยนะครับ คือไม่มีกลิ่นคาวของปลาซาบะเลยนะครับ ทานได้อร่อยนะครับ ไข่หวานก็ดีนะครับ ปูอัดก็มาตรฐานทั่วไป อันนี้เป็นมาม่าต้มยำนะครับ ใส่แซลมอนแล้วก็ปูอัดนะครับ รสชาติเนี่ยก็จะกลางๆนะครับ คือไม่ไม่จัดจ้านจนเกินไปนะครับ คนที่ไม่ทานเผ็ดนะครับ หรือไม่ทานรสจัดๆเนี่ยก็สามารถสั่งมาทานแก้เลี่ยนกับเนื้อได้นะครับ อันนี้เป็นเนื้อวากิวนะครับ ที่เมื่อกี้เนี่ยแหละครับ แล้วก็มาลองปิ้งดูนะครับ ซึ่งถ้าเป็นเนื้อประเภทนี้ก็คือปิ้งแป๊บเดียวนะครับ ห้าวิสิบวิก็สุกแล้ว แต่ถ้าเป็นหมูเนี่ยแนะนำว่าควรจะปิ้งให้สุกนะครับ มันจะทานแบบว่ากึ่งดิบกึ่งไม่ดิบนะครับ กึ่งสุกอะไรเงี้ย แบบเนื้อไม่ได้นะครับ ถ้าเป็นเมนูหมูย่างนะครับ อันนี้ก็คือเวลาย่างก็ย่างเป็นหลายๆชิ้นเลยนะครับ แล้วก็คีบทานไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งอร่อยดีนะครับ เอามาโปะกับข้าวผัดกระเทียมก็อร่อยนะครับ นี่ผมสั่งข้าวผัดกระเทียมด้วย แล้วก็เอาเนื้อวากิวภูเขาไฟเนี่ยย่างเสร็จแล้วก็มาโปะนะครับ แล้วก็ทานกับข้าวผัดกระเทียมเป็นหน้าด้งแบบข้าวหน้าเนื้อย่างนะครับ ซึ่งก็อร่อยดีอร่อยมากๆเลยนะครับ อันนี้เป็นพวกเนื้อนะครับ แล้วก็ราดซอสหมักแบบต่างๆ ก็จะมีหลายแบบให้เราเลือกนะครับ มีทั้งหมูทั้งเนื้อแหละนะครับ ในราคา หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถือว่าคุ้มนะครับ เพราะได้ทั้งปลาดิบซูชินะครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ ทั้งปลาแซลมอน แล้วก็ปลาทูน่านะครับ รวมถึงเนื้อต่างๆนะครับ ทั้งเนื้อออสเตรเลีย เนื้อวากิวอะไรมีครบเลยนะครับ ในราคา หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ อันนี้เราก็จะมาดูนะครับ ว่าหน้าตาอาหารเป็นไงครับ ตัวนี้เห็นไหมครับ เนื้อวากิวเนี่ยลายหินอ่อนสวยมากๆนะครับ แล้วก็เนื้อเนี่ยก็มีความหนาความบางกำลังพอดีนะครับ จิ้มกับซอสนะครับ ที่ใส่ไข่ดองมาเนี่ย โอ้โห อร่อยนะครับ เข้ากันลงตัวอย่างมากเลยนะครับ วันนั้นที่ไปทานเนี่ยนะครับ เมื่อวันอาทิตย์ก็สั่งซ้ำเมนู นะครับ ซาซิมิเนี่ยนะครับ ปลาดิบปลาทูน่า แล้วก็แซลมอนเนี่ยไปหลายรอบเลย เพราะว่าอร่อยติดใจมากๆนะครับ ถ้าเกิดใครผ่านมาแถวเนี้ยผมแนะนำว่าลองมาแวะทานกันดูนะครับ แถวย่านสะพานควายอารีนะครับ แล้ววันหลังผมจะมาทำรีวิวนะครับ ในวานิชวิลเลจอีกครั้งหนึ่งครับ เพราะว่าที่นี่เขามีร้านอาหารร้านกาแฟน่าสนใจอยู่หลายร้านนะครับ คอยติดตามดูกันครับ ในช่องของเรานะครับ ปิดท้ายด้วยอุด้ง ยากิโซบะนะครับ แต่ว่าซอสยากิผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ อันนี้ก็คือออกเปรี้ยวไปนิดนึงนะครับ แต่โดยรวมพวกเส้นต่างๆนะครับ ผัดออกมาได้ดีนะครับ ปิดท้ายด้วยขนมหวานอย่างโมจินะครับ ไส้ชาเขียวมัทฉะ แล้วก็ไส้ถั่วแดงนะครับ แล้วก็ไอติมนะครับ soft cream นะครับ แบบ two-tone นะครับ รสนมแล้วก็รสมัทฉะ ตัวไอศครีมเนี่ย soft cream เนี่ยอร่อยมากๆนะครับ ชอบถูกใจครับ ถ้าเพื่อนๆผ่านมาแถวนี้ก็ลองแวะมาทานกันดูนะครับ